โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวของคำต่อไปนี้น่าจะเคยได้ยินกันบ้าง M-Shaped Skill รู้จักคำนี้กันไหมคะ มนุษย์รู้รอบ รู้ลึก ในวันที่มิติการพัฒนาบุคลากรนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ตลาดแรงงานก็เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณสมบัติแบบเดิมๆ ชุดทักษะที่มีการทำงานซ้ำๆที่เป็น routine work ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน ลองมาทำความรู้จัก M-Shaped Skill กันนะคะ มนุษย์ที่รู้รอบ รู้ลึก ซึ่งเป็นที่ต้องการขององค์กรยุคนี้ค่ะ โดยตระหนักรู้เสมอว่าการพัฒนาตัวเองให้เก่งในหลากหลายด้าน และการเพิ่มทักษะเป็นเรื่องที่ต้องทำนะคะ และต้องทำให้เร็วที่สุดด้วย หากไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปัจจุบันเราไม่สามารถทำแบบ Top Down Approach เหมือนสมัยก่อนได้แล้วนะคะ เราไม่สามารถเตรียมคนได้ทันกับโอกาสและความท้าทายใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคต ในบทความนี้เขาก็แนะนำ 4 ประเด็นหรือ 4 ทิศทางมิติของการพัฒนาบุคลากร ประเด็นที่ 1 นะคะ มองไปให้ไกลกว่าเนื้องานและบทบาทปัจจุบัน ประเด็นที่ 2 เน้นคำว่าเร็วในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ประเด็นที่ 3 เสริมสร้างกลุ่มคนแบบ M-Shaped Skill ให้เยอะขึ้นนะคะ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 4 ระบุชุดทักษะใหม่ในยุค New Normal ประเด็นแรกนะคะ มองไปให้ไกลกว่าเนื้องานและบทบาทปัจจุบันของเรา ในโลกการทำงาน ที่ไม่มีอะไรแน่นอนในทุกวันนี้ ผู้นำผู้บริหารองค์กรตลอดจนคนทำงานทุกระดับ ไม่สามารถมองแค่เนื้องานปัจจุบันที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องมามองว่ามีบทบาทอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทั้งในช่วงชีวิตปกติ และช่วงชีวิตที่ไม่ปกติ ที่เรียกว่าช่วงวิกฤตก็ได้นะคะ เราเริ่มเตรียมพร้อมคนสำหรับบทบาทใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวิกฤตเหล่านี้ ใครทำก่อนก็ได้เปรียบนะคะ และใครพร้อมก่อน ก็มีความ ได้โอกาสมากกว่าเช่นกันค่ะ ประเด็นที่2นะคะ เน้นคำว่าเร็วในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เราต้องปรับเปลี่ยนความสามารถ ทักษะอะไรที่จะช่วยทำให้การตัดสินใจเร็วขึ้น และปฏิบัติลงมือทำได้อย่างรวดเร็ว ข้อสำคัญต้องกลับมาดูว่าจะยกระดับทักษะความสามารถอะไร เพื่อให้องค์กรและบุคลากรในทีมทำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นค่ะ เน้นความเร็วเป็นสำคัญนะคะ ประเด็นต่อไปนะคะ ประเด็นที่3 เสริมสร้างกลุ่มคนแบบที่ M-Shaped Skill ให้มากขึ้นนะคะ ทักษะการรู้รอบด้านมีความสำคัญมากขึ้นค่ะ เพื่อให้สามารถทำงานที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งรู้ลึกในเรื่องที่เราทำอยู่ และก็รู้กว้าง ทั้งผนวกองค์ความรู้ต่างๆ และก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทำให้สามารถหมุนตัวเองและทำงานที่หลากหลายอย่างคล่องตัวและเชี่ยวชาญ สร้างคนกลุ่มนี้ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติที่มีค่าในหน่วยงานหรือองค์กรนั้นค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะ ประเด็นที่ 4 ระบุชุดทักษะใหม่ในยุค Never Normal เราต้องเข้าใจว่าการพัฒนาทักษะต้องสอดคล้องกับบริบทในยุคนั้นๆด้วยนะคะ เพราะแน่นอนว่าทักษะเดิมๆที่เราเคยคุ้นเคยที่เราเคยทำอยู่ ผ่านไปนานวันนานวันเข้า ก็จะสู่ระยะเวลาที่เรียกว่าหมดอายุ และไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว keyword สำคัญของเกมการอยู่รอดในครั้งนี้ คงหนีไม่พ้นการเร่งปรับตัวเพื่อ reskill และ upskill อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่ด้วยการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของแต่ละสายงาน ทั้งอาชีพที่มีอยู่แล้วและจะมีอาชีพที่เกิดขึ้นใหม่ ส่งผลให้คนทำงานต้องมีความรู้และทักษะที่นอกเหนือจากสายงานของตัวเองนะคะ นั่นก็คือประเด็นที่เขาชี้ให้เห็นใน 4 ประเด็นหรือ 4 ทิศทาง เป็นมิติในการพัฒนาบุคลากรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้อยู่ เพื่อตอบโจทย์กับโลกยุคใหม่ของวันนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามสิ่งสำคัญเราก็ต้องปรับตัว และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่เหลือเกิน ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และความไม่แน่นอนก็มีสูงมาก ความเสี่ยงและความผันผวนก็สูงมากเช่นกันนะคะ ใครเตรียมตัวทัน ใครรับมือได้ไหว และใครเตรียมพร้อมกว่า ก็จะได้เปรียบและมีโอกาส วิ่งต่อได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ